สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ รับไว้เป็นพลังงานที่ดีๆในทุกๆวันเวลาที่เราฟังอะไรแล้วเรามีความสุข จะได้สร้างพลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่ดีๆนะคะ สร้างความสุขในทุกๆวันเพื่อเป็นภูมิต้านทานนะคะ กับสิ่งลบๆ สิ่งอะไรที่ทำให้เรารู้สึกน้อยนะคะ เฟล สิ่งต่างที่มันเข้ามากระทบจิตใจเรานะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้นะคะ มาช้านิดนึงนะคะ ถึงถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ คำห่วงใยนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้เราจะมาดูว่า คืนนี้เขากำลังคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ ยังไงนะคะ คืนนี้เขากำลังคิด อะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ <laughs> สามน้องปุกปุยนะคะ กลับมาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามสีให้เลือกทำสมาธิให้นิ่ง ดึงดูดสีใดเลือกสีนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาดูซิ คืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญคิดในถึง การที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ครองคู่ซึ่งกันและกันเป็นสิบเหรียญที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆ เห็นไหมคะว่า ได้ซบไหลนะคะ แอบแนบชิดนะคะ กันสองคนนะคะ แล้วก็มีสักขีพยานด้วย เห็นไหมคะ เด็กตัวน้อยๆนะคะ นั่งมองลูกหรือว่าหลานของตัวเอง หมายถึงว่าเป็นการมองอนาคต ที่มีอนาคตจริงๆนะคะ มีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งจริงๆ เหมือนกับว่าบั้นปลายชีวิตไม่ต้องรู้สึกถึง ความคิดหรือว่าความกังวลอะไรนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินก็ได้นะคะ สิบเหรียญ เป็นคนระดับผู้นำนะคะ ระดับหัวหน้าระดับ ซี อี โอ ได้นะคะ หรือถ้าเขาไม่มีนะคะ ถ้าเขายังไม่มีถึงขั้นนั้น เขาอาจจะมองไปอย่างอนาคตที่ มีแต่ความ รู้สึกว่าต้องสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไร มีแต่ความมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็อยากที่จะ support ดูแลคุณได้นะคะ สิบเหรียญเป็นการเข้ามา support ดูแล แล้วก็ไม่ทำให้คุณต้องลำบากอะไรเลยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ วันแล้วก็เวลา เหมือนกับว่าเขาเฝ้ารอวันแล้วก็เวลาอยู่ทุกคืนทุกวันนะคะ รอคอยวันแล้วก็เวลาที่จะได้สร้างความสัมพันธ์หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น The Wheel of Fortune ที่ รอคอยมากๆเลยจริงๆ เพราะว่าเหมือนเป็นความรู้สึกสิ่งใหม่ๆนะ อันนี้ Judgment นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune วันแล้วก็เวลาห้วงแห่งเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหมุนไป เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ control นะคะ วันแล้วก็เวลาได้เลยนะคะ Judgment การเปิดเผยความจริง คุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจิตใจของเขา เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะพูดอะไรกับคุณนะคะ การพูดคุยกัน การตกลงกัน แล้วก็การที่จะ เข้ามานั่งนะคะ ตัดสินว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน ปรึกษาหารือแล้วก็พูดความจริงนะคะ พูดจากันแบบ นั่งแบบเห็นหน้ากันจริงๆ แล้วก็ได้ คิดนะคะ ของแต่ละฝ่าย เรามาดูความคิดกันสิ การตัดสินการตกลงของเราว่าเราจะสามารถไปยังไงไปต่อได้หรือเปล่านะคะ จะมีการเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าอะไรในใจที่มันยังติดค้างอยู่นะคะ Judgment การได้เปิดเผยความจริงในใจ แล้วก็เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรที่ เกิดขึ้นจริงนะคะ อัศวินเหรียญ เขารู้สึกว่า เขา มั่นคงนะคะ เหมือนกับว่า อัศวินเหรียญเป็นตัวตนที่นิ่งๆ ช้าๆ เหมือน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า ดูไม่หือไม่อือ ดูซ้ำซาก ดูน่าเบื่อ ดูเงียบมาก ดูเฉยเมยมาก แต่จริงๆไม่ใช่เลย เขายังรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นั้น มันค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ใช้เวลานะคะ ช้าๆ แต่ว่ามีความมั่นคงนะคะ อัศวินเหรียญมีความมั่นคงมากๆนะคะ มาแล้วนะคะ หนึ่งใบ จะเป็นเก้าไม้เท้า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะต้องมีอุปสรรคแน่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเสียใจหรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเก้าไม้เท้ามันเป็นในส่วนของความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขาต้องการที่จะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรนะคะ พร้อมที่จะ สู้ พร้อมที่จะเข้ามาเผชิญความจริงนะคะ ว่า เรื่องราวมันจะลงเอยแบบไหนว่ามันจะไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า ถึงจะเจ็บนะคะ ถึงจะเจ็บ ถึงจะเสียใจ ถึงจะได้รับคำตอบที่ ไม่เป็นหนังใจหวัง เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือ คืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการรอคอยนะคะ การพูดคุยกันนะคะ ตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน ว่าคุณจะโอเค กับสิ่งที่เขาต้องการพูดหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาอยากให้อนาคตเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้แบบมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะคะ อยากใช้วันเวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ พิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่างของคนสองคน เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เข้ามาแล้ววันนั้นมันอาจจะ ได้รับคำตอบการปฏิเสธ เขาก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของคุณ เพราะนี่คือ เป็น topic ของเราว่าคืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้ก่อนนอนค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ วันนี้มาสั้นๆเดี๋ยว ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมากๆคืนนี้นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาดูซิ ค่ำคืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ High Priestess นะคะ The High Priestess เขารู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ เพราะว่า The High Priestess ใบนี้เป็นอะไรที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลย เห็นไหมคะว่าคุณสวยมาก คือคุณสวย คุณมีเสน่ห์ คุณทรงเสน่ห์มากๆเลย คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ที่ดูดี มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คนมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆนะคะ เหมือนคนที่แบบ มีมนต์พิเศษ หรือว่าคุณอาจจะมีสัมผัสหรือว่าเซนส์นะคะ บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของตัวเองก็ได้นะคะ และคุณเป็นคนที่คาดเดาในเรื่องของ ความคิดหรือการกระทำยากมากนะคะ เหมือนกับว่ามองคุณไม่ออกเลย รู้สึกว่าสับสนซับซ้อนคิดมากกับ กับ กับตัวตนของคุณ หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะเดาทาง หรือว่าไม่สามารถที่จะเดาว่าคุณจะทำอะไร หรือว่าคุณคิดอะไรกับเขานะคะ ไม่สามารถที่จะเดาได้เลย เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาลึกลับมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับ มีอะไรที่ มันเป็น passion ของการดึงดูดเข้าหาคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึก passion ที่ มีเสน่ห์มากๆ เพราะว่า Princess The High Priestess ใบนี้เป็นอะไรที่ทรงเสน่ห์มากๆค่ะ เหมือนคุณมีเวทมนต์ Devil โอ้ Devil ก็คือเป็นอะไรเสน่หานะคะ เขาเสน่หา crazy คุณมากเลยค่ำคืนนี้นะคะ ไม่ว่าหัวใจเขาจะเป็น เป็นยังไงนะคะ คำว่า Devil นะคะ ของใบนี้นะคะ เป็นในส่วนของความหลงเสน่ห์ ความคลั่งไคล้นะคะ คุณมากๆเลยในค่ำคืนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าแต่ว่าในส่วนของความรู้สึกนี้นะคะ มันเป็นส่วนของความรู้สึกโหยหา ความเสน่หานะคะ ความหลงเสน่หาคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขา เขาหลงเสน่ห์คุณ ต้องมนกับคุณนะคะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็น The High Priestess ใบนี้เป็นคุณคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ สวยดูดีแล้วก็มีเสน่ห์เซ็กซี่ในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้น Devil Devil วันนี้ก็คือความรู้สึกเสน่หาเพรียหาคุณมากๆนะคะ หัวใจมันร่ำร้องมากๆเลยนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็เป็นหกดาบนะคะ หกไม้เท้าขออภัย Six of Wands Six of Wands เป็นอารมณ์ของการที่อยากที่จะได้รับชัยชนะนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากได้รับชัยชนะหัวใจของคุณ อยากได้หัวใจของคุณมาครอบครองนั่นเอง เห็นไหมคะว่ารู้สึกว่าเป็นอารมณ์ของการที่สู้นะคะ เป็นนักสู้ เป็นนักที่อาจจะต้องสู้นะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์พรั่งพราวมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขามองดูแล้วภายนอกคุณอาจจะมีคนที่มาหลงเสน่ห์คุณหลายคน หรือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาก็จะคิดไปไกลนะคะ คือคนที่มีเสน่ห์ในตัวตนของตัวเอง ทุกคนไม่รู้ว่ามีเสน่ห์ยังไง แต่ว่าคนที่เขาชอบเรา เขาหลงรักเรา เขาจะคิดไปไกลนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณสวย คุณดูดีอ่ะ คุณต้องมีคนชอบแน่เลย ความคิดมันก็เตลิดเปิดเปิง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น หกไม้เท้าการอยากที่จะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะชนะหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าความรู้สึกมันเสน่หาคุณมากๆเลยนะคะ ค่ำคืนนี้ แปดไม้เท้า การพูดคุยนะคะ การติดต่อสื่อสาร อะไรที่มันรวดเร็วนะคะ กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันอาจจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เวลาที่คุณยุ่งมากๆ เวลาที่คุณไม่ได้สนใจเขา หรือว่ารู้สึกมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินกับชีวิตของตัวเองนะคะ คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ให้ตั้งตัว หรือเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขามันรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณใจแย่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าเป็นอะไรที่มันรวดเร็วมากๆ ดัง พายุนะคะ อะไรที่มันพุ่งไปอย่าง รวดเร็วแบบที่ยับยั้งไม่ได้นะคะ สองดาบนะคะ เป็นความรู้สึกคิดนะคะ คิดแล้วก็ คิดเยอะเหมือนกัน คิดมากนะคะ เหมือนกับคนประหม่า คนมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะทำแบบนั้น แต่หยุดคิดไว้ หยุดไว้ก่อนนะคะ เหมือนกับมีความลังเลหรือว่ามีความไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สองดาบ เดี๋ยวขยายสองดาบนะคะ สิบดาบ เหมือนกับเขาเสียใจ เขาเจ็บปวดนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเป็นสองดาบในที่นี้แล้วก็สิบดาบมันเป็นอารมณ์ของคนคนหนึ่งที่เขาเสียใจ รู้สึกว่า มันลังเลหรือว่ามันคิดมากหรือว่ามันทำไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่า มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะตอนนี้นะคะ เหมือนกับเขาเสียใจ เหลือเกินนะคะ บางสิ่งบางอย่าง อยากที่จะจบเรื่องราวหรือว่าบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ ขออีกหนึ่งใบว่าทำไมถึงเป็นสิบดาบ เด็กถือดาบ อืม ใช่ ถ้าเป็นเด็กถือดาบออกมาเหมือนกับ เหมือนกับว่าถ้าสองดาบความคิดนะคะ ความคิดของ คิดทบทวนแล้วก็คิดลังเลบางสิ่งบางอย่าง มีความประหม่า มีความกังวล เพราะฉะนั้นสิบดาบในที่นี้หมายถึงเขาอยากที่จะ พูดคุยกับคุณนะคะ เด็กถือดาบการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันมีความคิดริเริ่มนะคะ ที่จะพูดคุยแล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มันมีความรู้สึกโล่งใจ ให้มีความรู้สึกว่า จบกับอะไรที่มันคาราคาซังแบบนี้ไปสักทีนะคะ อยากพี่อยากที่จะพูดคุย เพราะว่าภายในใจรู้สึกมันเสียใจรู้สึกมันเจ็บนะคะ เจ็บคุณอาจจะตัดจบจากเข้ามาหรือว่านิ่งจากเข้ามาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกอึดอัดภายในจิตใจนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาอยากจะติดต่อสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับคุณใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีความประมาทและมีความลังเลเกิดขึ้น เหมือนกับว่าอยากที่จะจบตรงนี้เหลือเกิน รู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่มัน อึดอัดภายในใจมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นอารมณ์ของ ความรุ่มร้อนภายในใจนะคะ สิ่งต่างๆที่มันยังติดอยู่ภายในใจ แล้วก็ความอึดอัดที่ต้องการที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสาร แล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเขายังมีความรู้สึกถึงคุณ ยังมีความรู้สึกเสน่หา ยัง ยังมีความรู้สึกคิดถึงนะคะ สองดาวมันอาจจะหมายถึงการลังเลในเรื่องความรู้สึกของ ของ ตัว ตัวตนของคุณ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ ดูหรือว่ามองความคิดหรือว่าการกระทำอะไรของคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคของคนสองคนหรือว่าความห่างไกลกัน มันก็เลยรู้สึกประมาทรู้สึกคิดมาก รู้สึกทบทวน รู้สึกนิ่ง รู้สึกเสียใจอยากที่จะทำอะไรให้มันเคลียร์ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว หรือว่าคุณจะได้รับเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ คนกองที่สองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ topic ของค่ำคืนนี้มาส่องให้ส่องพลังงานให้ก่อนนอนนะคะ ฟังไว้ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ก่อนนอนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ำคืนนี้ แล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ คืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เอ่อ Six of Cups นะคะ เป็นหกถ้วยนะคะ หกถ้วยหมายถึงความคิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่รู้ รู้จักกันมาเป็นอย่างดีมากๆแล้วนะคะ เหมือนกับว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก รู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ เป็นคนที่คุ้นเคยดีอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อน อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้ ซึ่งเวลาที่คุณรู้จักกับเขาครั้งแรก คุณจะรู้สึกว่าคุ้นเคยมากๆนะคะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ เหมือนกับเป็น เป็นความรู้สึกเก่าๆที่ทำไมฉันรู้สึกว่า รู้สึกกับเขาเหมือนเจอกับเขามาแล้วนานแสนนานนะคะ เหมือนรู้จักกับเขามาแล้วนานแสนนานเหลือเกินนะคะ เป็นความรู้สึกเก่าๆที่มันระอุอยู่ภายในใจ เพราะฉะนั้น Six of Cups นะคะ ใบนี้มีความหมายหลายแบบมากๆนะคะ แต่ค่ำคืนนี้มันเกี่ยวกับความคิดของเขา เพราะฉะนั้นเขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวนะคะ เก่าๆ ความรู้สึกที่คุณเคยเดทกับเขา เคยไปเที่ยวกับเขา เคยพูดคุย เคยพูดจาซึ่งกันและกันนะคะ Six of Cups และเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาคิดถึงอยู่เสมอ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าคุณเคยเหมือนเจอกันมาแล้วนะคะ แล้วก็อยากเข้ามาเจอคุณอีกนะคะ เขาอยากเจอกับคุณ เขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณนะคะ อัศวินเหรียญคือความรู้สึกเหมือนเดิม รู้สึกเหมือนเดิม อยู่ที่เดิม อยู่นิ่งๆเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันนิ่งมากเลยนะคะ แต่จิตใจเขายังมั่นคงเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นอัศวินเหรียญถูกไหมคะ มั่นคงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีความมั่นคงมากๆ ช้าๆ นิ่งๆ ไม่หือไม่อือ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูอีกซิว่าอะไร The Fool นะคะ ความรู้สึกของคนทางไกล คนทางไกล คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็รักธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง คือ enjoy กับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็ชอบท่องเที่ยว ชอบอยู่กับที่ธรรมชาติ หรือว่าเป็นคนทางไกลกับคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับ The Fool เป็นการรอคอยในเรื่องของอิสระนะคะ ในการเดินทางได้พบเจอ รู้สึกว่าเขาอยากเจอกับคุณนะคะ แล้วเขาก็อยาก เอ่อได้เข้ามานะคะ พบคุณ พูดคุยกับคุณ สิบไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกของความคิดมากค่ะ คนคนนี้นะ เป็นคนคิดมาก คิดเยอะเหมือนกัน แล้วก็หรือว่าเขามีภาระแบกรับอะไรอยู่มากมายนะคะ สิบไม้เท้า ปวดหัวนะคะ ความปวดหัว ความคิดมาก ความกังวลอะไรก็แล้วแต่ เขาอาจจะมีภาระที่เยอะมากๆที่ต้องคิดสิ่งต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นเป็นคนที่คิดมาก แล้วเป็นคนที่อาจจะต้องทำงานหนัก หรือว่าเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า เป็นในส่วนของอารมณ์ของความคิดนะคะ มีแต่ คิดทั้งนั้นเลยนะคะ สิบไม้เท้า ตัวตนของเขาออกมาเป็นธาตุลมนะคะ ธาตุลมแล้วก็ The Magician อัศวินดาบ นะคะ King of Swords นะคะ ธาตุลม แล้วก็ The Magician เขามีเหตุผลมากๆนะคะ เขาเป็นคนมีเหตุผล ถ้าเป็นราชาดาบ เป็นคนที่มีเหตุผลที่สุดเลยนะคะ ใช้ตรรกะเป็นเหตุผล แล้วก็ใช้ ใช้เหตุผลเหนือ อารมณ์ของตัวเองมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช้อารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะคะ จะใช้เหตุผลสุดๆ แล้วก็เป็นคนที่ มั่นใจนะคะ เป็นคนที่ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบพูดจริงก็คือทำจริง พูดสิ่งไหนก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อย่างที่บอกมีความเป็นผู้นำด้วย แล้วก็มีเหตุผลมากๆ สุดๆ คุณอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง แล้วก็มีเหตุผลมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรมีความเป็นผู้มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเหมือนกันนะคะ แล้วเป็นคนที่ฉลาดนะคะ The Magician เป็นคนที่ฉลาด หลักแหลมมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมากๆ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วเป็นคนที่เก่ง เก่งอาจจะเก่งแบบ เอ่อ ใช้ วิธีนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนรอบรู้ทุกอย่างนะคะ บางทีอาจจะใช้ทริคหรือใช้อะไรเข้าหาคุณแบบที่ แบบที่คุณไม่พอใจ หรือว่าทำอะไรให้คุณเข้าใจผิดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้ความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปทางที่ดีนะคะ เขาเป็นคนคิดมากแล้วเป็นคนกังวลเหมือนกันนะคะ คือเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว อาจจะดูลุคอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ไม่คิดอะไรนะคะ เหมือนกับ เป็นเหมือนเพลย์บอยหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเลยนะคะ แต่จริงๆเขาเป็นคนคิดมาก คิดเยอะแล้วคิดหนัก ยิ่งเป็นคนที่มีเหตุผลด้วย อันนี้จะต้องคิดเยอะเหมือนกัน แล้วเป็นคนอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าภาระอะไรเยอะแยะมากมายที่ต้อง จัดการนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะไปในทางที่ดี อยากมีการพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ ต้องการเจอคุณ ต้องการมาเจอ ต้องการที่จะ อยากที่จะทำให้ ให้ความสัมพันธ์มันออกมาดีนะคะ ขออีกหนึ่งใบ โอ้ สิบเหรียญออกมานะคะ แน่นอน อย่างที่บอกคือเขาต้องการให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะพัฒนาไปทางที่ดี The Magician นะคะ และอยากให้เป็นสิบเหรียญด้วยความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ และก็ทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือว่าอะไรก็ตามแต่ และอยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณได้ทุกอย่างด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นระดับผู้นำก็ได้ค่ะ ผู้บริหารระดับ ซี อี โอ หรือว่าเป็นคนที่ มีทรัพย์สมบัติมากมายเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าเขา คือเขาจะต้องอยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ แล้วก็อยากทำอะไรที่มีอนาคตที่มีแต่ความสุขความมั่งคั่งค่ะ เหมือนกับว่ามีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบ ชัดเจนจริงจังจริงๆนะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็จริงจังจริงๆ จะแต่งงานก็ต้องแบบมีอะไรที่มั่นคง แล้วก็มั่งคั่ง support คู่รักหรือว่า support แฟนของตัวเอง หรือว่าครอบครัวอะไรได้ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีความหนักแน่น แล้วก็มีความ กังวลคิดมากเหมือนกัน แล้วก็ อยากให้ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาได้อยู่เคียงข้างเคียงคู่กันเห็นไหมคะ นั่งข้างๆกัน แล้วก็ มีความสุขกันในบั้นปลายของชีวิตก็ได้ ในของเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงโดยที่ไม่ต้อง มีอุปสรรคใดๆ ไม่ต้องเอ่อมีกังวลใดๆนะคะ เป็นความสุขสมหวังที่ happy ending นะคะ สิบเหรียญนี่คือสุดๆของไพ่นะคะ แล้วมั่งมีแล้วก็มั่งคั่งมากๆ เพราะฉะนั้น คืนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงความคิดมาก ความกังวล ความรู้สึกยังคงเหมือนเดิม แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปไปแบบเดิมด้วย อยากทำอะไรที่มันดีกว่านี้ แล้วก็ชัดเจน มีความมั่นคง มั่นคง แล้วก็มั่งคั่งในเรื่องของอนาคตนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้ค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานดีๆก่อนนอนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ